โอ้โหคุณผู้ชมแค่เส้นก็น่ารับประทานแล้วนะครับ ตอนนี้ชามเท่าไหร่นะครับ
40ค่ะ
โอ้40 บาทก๋วยจั๊บได้ขายมากี่ปีแล้วนะครับ
ก็ขายก็ ตอนนี้ก็20กว่าปี25ปีแล้วค่ะ
25 ปีแล้วนะฮะ
มีไส้มีปอดมีหนังมีเต้าหู้มีไข่มีเลือดค่ะ
โอ้หลายอย่างมากเลยนะ
เราไม่มีหรอกหมูกรอบอย่างเดียว
ยอดขายนี่เป็นไงครับตอนนี้ที่นี่
พุ่งกว่าเก่าหน่อยแล้วค่ะ
พุ่งกว่าเดิมอีกนะฮะ ครั้งที่แล้วมาถ่าย2หม้อนี่ตอนนี้ไม่3หม้อเลย
ถ้า3 หม้อนี่แหละ 3หม้อฝานี่แหละ
โอ้โห 3หม้อกว่าด้วยเหรอฮะ
ก่อนหม้อ55แล้วไม่เป็นหม้อ
โอ้นี่คุณผู้ชม
หม้อ55ทีนี้เพิ่มเป็นหม้อ 60
อันนี้เป็นหม้อเบอร์60นะฮะ โอ้น่ารับประทาน ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตร้านนะครับแล้วก็จะมาแนะนำร้านนะครับร้านนี้ก็เคยถ่ายไปแล้วนะครับ เป็นร้านก๋วยจั๊บเจ๊หมูนะฮะโอ้ขายดีมากครับคุณผู้ชม ครั้งที่แล้วมาถ่าย ไปนะครับ หม้อใหญ่นะครับน้ำซุปนะฮะ2หม้อใหญ่นะครับ เราไปชมนะครับตอนนี้ขายดีขนาดไหนนะครับแล้วก็ ก๋วยจั๊บที่ร้านจะน่ารับประทานขนาดไหนครับติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านก๋วยจั๊บเจ๊หมูนะครับตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะครับ ขายทุกวันอาทิตย์นะครับที่นี่นะ ตลาดเช้าวัดไร่ขิงนี่ก็ ร้านอาหารนี่เยอะมากนะครับช่วงวันอาทิตย์นะครับ ก็มากันได้นะครับ มีแค่วันเดียวนะครับที่นี่นะวันอาทิตย์นะครับ ก็ตลาดก็จะมีตั้งแต่ตี 5นะครับจนถึง 10 โมงเช้านะก็คนจะไม่เดินแล้วนะครับ ก๋วยจั๊บตอนนี้ก็ราคาธรรมดา40นะครับพิเศษ50เจ๊หมูนี่ก่อนจะมาขายก๋วยจั๊บนี่ขายอะไรมาก่อนนะครับ
ก่อนขายตามสั่งอยู่หลังพระโพแก้วค่ะ
โอ้ขายตามสั่งมาก่อนโอ้ครับผมแล้วไอ้ก๋วยจั๊บได้ขายมากี่ปีแล้วนะครับ
ก็ขายก็ ตอนนี้ก็20กว่าปี25ปีแล้วค่ะ
25 ปีแล้วนะฮะโอ้ครับผม ไม่ธรรมดานะขายมา25 ปีนะฮะ ตอนนี้แค่ขายแค่วันเดียวด้วยนะฮะครับ ไอเครื่องก๋วยจั๊บที่ร้านนี้จะมี กี่อย่างนะครับ
มีไส้มีปอดมีหนังเต้าหู้มีไข่มีเลือดหมู
โอ้หลายอย่างมากเลยนะ
เราไม่มีหรอกหมูกรอบอย่างเดียวแต่ก่อนทำแต่นี้ไม่ได้ทำแล้ว
อ๋อ
เพราะมันขายนัดมันทำหมูกรอบ
ครับตอนนี้ยอดขายนี่เป็นไงครับตอนนี้ที่นี่
พุ่งกว่าเก่าหน่อยแล้วค่ะ
พุ่งกว่าเดิมอีกนะฮะ ครั้งที่แล้วมาถ่าย2หม้อนี่ตอนนี้มี3หม้อแล้ว
ก็สามหม้อนี่แหละสามหม้อฝานี่แหละ
โอ้โห 3หม้อกว่าได้เหรอฮะ
ก่อนหม้อ55แล้วไม่เป็นหม้อ 6ก่อนหม้อ55ทีนี้เพิ่มเป็นหม้อ 60
โอ้นี่คุณผู้ชม อันนี้เป็นหม้อเบอร์60นะฮะ โอ้โห หม้อเบอร์60นะครับ
ก่อน55มาสามหม้อแล้วทีนี้เพิ่มเป็นเบอร์60ก็เลยเป็นสามหม้อเหมือนเดิมนี่แหละ
ครับ ก็ดูเอานะครับรสชาติอร่อยไม่อร่อยนะลูกค้าเต็มร้านหมดเลยนะครับ การันตีได้เลยความอร่อยนะครับ นี่ ร้อนๆเลย
แล้วก็เจ้าหนึ่ง
โอ้โหคุณผู้ชม
สอง
แค่เส้นก็น่ารับประทานแล้วนะครับ นี่นะครับ ร้อนๆเลยครับ อ๋อที่ร้านจะมีอยู่2เส้นนะครับ มีเส้นหมี่นะฮะกับเส้นก๋วยจั๊บนะครับ
ไม่หนังไม่ข้างใน จำไหมครับ
ให้เก็บตังค์ลุงทีเดียว
ไปหลังเก็บตังค์ด้วย
อันนี้ชามเท่าไหร่นะครับ
40ค่ะ
โอ้40 บาทนะฮะ
ข้าวโพดแก่หวานๆเลยค่ะข้าวโพดสวนจ้าหวานเลยจ้า
เครื่องก็จะมีไข่นะครับ มีไข่ มีหมู นะฮะมีไส้
กรอบเต้าหู้
ปอดเต้าหู้ แล้วก็หนังนะฮะ นี่นะครับ โอ้น่ารับประทานมากอันนี้เท่าไหร่นะครับ40 บาทนะครับ
เดียวครับพี่ครับของพี่กี่ถุงนะครับ ถุงเดียวพิเศษนะครับ พิเศษ50ครับ ได้ครับ ร้อยครับพิเศษ2จานครับ
ก๋วยจั๊บเจ๊หมูค่ะ ขายเวลาตี 5:30ยัน 3:30ค่ะ ตลาดเช้าวัดไร่ขิง
นะครับ
นัดอาทิตย์เช้าค่ะ
ครับขายแค่วันเดียวเหรอครับพี่นี่
ขายแค่วันเดียวค่ะ
โอ้ขายแค่วันเดียวเลยวันอื่นขายอะไรครับ
ไม่ได้ขายค่ะไม่ได้ขาย
วันอื่นไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายแล้วค่ะ ขายแค่วันเดียว
โอ้ขายแค่วันเดียวเองนะฮะ
จ้ะ
ใครที่จะทานก็มาได้นะครับ
จ้ะ
วัดไร่ขิงวันอาทิตย์นะฮะ
วัดไร่ขิงว่าเที่ยววัดหลวงพ่อไหว้หลวงพ่อก็มาทานก๋วยจั๊บได้เลยค่ะ
ครับโอเค
อาทิตย์เช้านัดวัดไร่ขิงค่ะ
ครับผมขอบคุณเจ๊หมูมากเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ